บรรยากาศหลังฝนตกค่ะทุกคน ดูนะคะ อันนี้อยู่บ้านยายนะคะ ตอนนี้นะ บรรยากาศหลังฝนตกค่ะ สดชื่นค่ะ ควายน้อยนะคะ นี่ ควายจะตากฝนได้นะครับ โดยปกติ เห็นเขาว่ามากันว่ามาอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะ ตรงกลางลานโล่งแจ้งนี่เลยนะคะ ทุกคน อืม ยืนตากฝนอย่างสบายใจเชียว เขามายืนใกล้ๆด้วย สงสัยอยากเข้าคลิป อยากเข้ามาในคลิปเหรอลูก คุณน่ะ อยากเข้าคลิปด้วย น่ารักไหมทุกคน จุ๊บ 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 อ่า ไปละ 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 ทุกคนรู้ไหมคะ นี่คือดอกอะไรคะทุกคน สีเหลืองสวยงามมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้มาดูใกล้ๆนะคะ ภาษาไทยเรียกอะไรเราไม่รู้นะคะ แต่ว่าบ้านเขาเอิ่นว่าผักพายเด้อค่ะพี่น้อง ผักพายน้อยนะคะ เอาไปกินกับส้มตำก็อร่อยนะอันเนี้ย กินกับส้มตำก็อร่อยเนาะ ลวกกินกับป่นก็แซ่บจ้า เขามีดอกนะเนี่ยทุกคนเห็นไหม ดอกเขาจะสวยมากเลยเนี่ย อันนี้แม่ปลูกไว้นะคะ ทุกคน แม่เราปลูกไว้เองนะคะ วันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมบ้านนะคะ ก็เลยมาชมสวนของแม่ซะหน่อยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ สวยงามไหมคะ สวยมากๆเลยจ้า ผักพายน้อยนะคะ อันนี้ผักพายน้อยนะคะ ทุกคน ให้ดูมุมสูง <laughs> สวยงามค่ะ ก็ไม่ได้ทำไว้เป็น เป็นไร่เป็นไร่เหมือนกับที่เขาทำขายหรอกนะคะ ทุกคน อันนี้แม่ก็ปลูกไว้ประมาณ สามสี่ กอนะคะ พอกินนะคะ เก็บไว้ไม่จะได้ไม่ต้องซื้อเขานะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ นี่นะคะ ทุกคนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นผักบุ้งค่ะ ผักบุ้ง ผักบุ้งแก้วอาซานเขาว่าเนาะ มาดูยอดมันนะคะ มีแต่ยอดงามๆเลยทุกคนดู ยอดมันนะคะ ยอดผักบุ้งนะคะ ยอดงามมากเลยทุกคนดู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 เต็มเลย เป็นโอกาสอันดีเลยนะคะ บ่ายนี้นะคะ เดี๋ยวจะจัดส้มตำ ส้มตำกินกับยอดผักบุ้งนะคะ นี่ค่ะ ยอดงามมากๆเลยทุกคน แต่แถวบ้านเรามันเป็นบ้านนอกเนาะทุกคน มันเอาไปขายไม่ได้หรอกค่ะ มันไม่มีใครซื้อนะคะ อันนี้มันมีเยอะเกินแม่ก็จะ แม่ก็จะตัดไปให้ ตัดไปให้ปลาอะไรอย่างนี้นะคะ อืม ตัดไปให้ปลา อืม เยอะมากจริงๆ ดูดูดูมีแต่ยอดแบบ โอ้ยอวบๆอ้วนๆเลย ป๊าดติโถสะออนหลาย เยอะมากเลยอ่ะ ดูค่ะ ดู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 
ปลาผักบุ้งพุ่นพุ่นพุ่นอยู่ในคลองแสนแสบหน่อย
เยอะจริงๆ ป่าผักบุ้ง อันนี้มันเกิดเองนะคะนี่ ไม่ได้เอามา ไม่ได้เอามาปลูกนะ มันเกิดเอง มันเกิด มันเกิดมาได้ยังไงก็ไม่รู้ เนี่ย เยอะจริงๆ สะออนผักบุ้ง สะออนผักบุ้งอีแม่ โอ้ย สะออน อันนี้คือตัดไปบ้างแล้วนะคะ ทุกคน นี่คือตัดไปแล้ว มันเยอะเกิน เพิ่งก็ตัดไปให้ปลาอะไรอย่างนี้ค่ะ นะคะ ใครอยากได้มาเอาเด้อ อืม นี่หันบักแข้ง บักแข้งกับมี บักแข้งจนแก่เหรอ บักแข้งกับมีจ้า นี่ค่ะ บักแข้งกับมี มันเป็นบ้านนอกเนาะทุกคน มันไม่ได้ขายหรอก ปลูกอะไรไว้ก็ไม่ได้ ไม่ค่อยได้ขายหรอก เขาก็จะมาขอกันกินนี่แหละค่ะ นะคะ ด้วย โดยวิสัยของ ของบ้านนอกบ้านนาเนาะ บ้านเรานะคะ ก็แบ่งๆกันกินไปนะคะ เขามี เรามี อะไรอย่างนี้นะคะ ก็แบ่งกันไปเนาะ เขามีเราก็ไปขอเขา เรามีเราก็แบ่งปันกันนะคะ ประมาณนี้จ้า